ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วค่ะ ตามด้วยอะไรคะ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นะคะ อันนี้เราต้องใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ อันนี้ล่ะ
ไม่ใส่
อันนี้หั่นเต่านะคะ อันนี้
อันนี้ปรุงรสรวม
คนใจเย็นๆค่ะ เขาค่อยๆคนค่ะเดี๋ยวมันจะหก
หอมกลิ่นผงกะหรี่
จ้า
ไอ้ผงกะหรี่มันไม่ค่อยแตก
จ้ามันจะเป็นเม็ดๆนิดนึง อันนี้ค่ะที่เขาให้คนไข่ลงไปเลยเพราะอยากให้มันไข่มันมีแบบความข้นๆแต่ว่าไม่ต้องการให้มันเป็น
หอมมาก
ชิ้นไข่
อ๋อให้เข้าอยู่เนื้อเดียวกันเลย
ใส่ที่หลัง
ให้มันเข้าไปเลย
ใส่ที่หลังเราจะให้มันสุกเป็นก้อน
ใช่ค่ะ แล้วก็พอคนเข้ากันนะคะ
ผงกะหรี่มันจะเอาผัดกับกระเทียมไม่ใช่หรือ
ไม่
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย
ใส่นม ต้องไปผัดก่อนกระเทียม
ผัดกับกระเทียมสับ
ผัดกระเทียมก่อนเนาะ
เออ